ที่ทางเข้าวัด
แต่ถ้าเกิดเราเห็นแสงไฟอันนั้นคือ
ยอดพระเจดีย์ที่อยู่ด้านหลัง
ยอดพระเจดีย์งั้นเราไปดูพระเจดีย์กันคุณป๊อปทำไมเขาเปิด
เอาตัวเลขเศษไหมนะ
ประตูด้วยนะคุณป๊อป
ไหนอะไรยังไง
นี่เขาเปิดประตูพระเจดีย์
ไม่ก็ขึ้นได้แค่ฐานมั้ง
เหรอ เราขึ้นไปดูกันไหมเราไม่เคยขึ้นเลยนะ
ป่ะ
ไม่นะเราไม่เคยขึ้นเลย โชคดีมากเลยค่ะไม่เคยเปิดประตูเลยค่ะ
อืมใช่
คุณป๊อป
ผมก็ไม่เคยขึ้นมาบนลานนี้เลย
เคยมาเจอ ไม่เคยขึ้นมาเลยครั้งแรกเลยค่ะคุณลี่ เอาบุญมาฝากอนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะคะ
สาธ
สาธุ
ุ
ดูสิโชคดีแค่ไหนนี่ได้เวียนเทียน ในวันที่ดูสิ พระจันทร์เต็มดวงด้วยอาบน้ำอะไรนะอาบน้ำเพ็ญเหรอคุณป๊อป
อาบน้ำเพ็ญต้องตอนเที่ยงคืน
อ๋ออาบน้ำเพ็ญตอนเที่ยงคืนไอ้นี่เราต้องอาบน้ำตอนเที่ยงคืน
ธรรมเนียมอาบ ก็ต้องเอาถังถ้าเอาถังคาถาอะไรเนี่ยเราก็อาบน้ำกลางแจ้ง
เขาถึงเรียกว่าอาบน้ำเพ็ญ
ใช่ใช่
ตอนเที่ยงคืน
ใช่อาบในห้องน้ำมันไม่ได้มันไม่เห็นพระจันทร์ผมสมัยเด็ก
และ ก็เลยวันเพ็ญเดือน12ไปแล้วดิ
ก็ใช่ใช่แต่บางคนเขาก็อาบตั้งแต่เที่ยงคืนของวันเพ็ญที่กำลังจะเข้าเนี่ยที่คนเหนือเขาเพ็ญพุธอ่ะเพ็ญพุธอ่ะแล้วทำไมเดินย้อนทางนี้ล่ะเดิน
อ๋อ พออย่างนี้คุณป๊อป แล้วเรา
เราเวียนรอบประทักษิณ รอบสถานมงคลเอาไหล่ขวาเข้า
ค่ะ โชคดีจริงๆเลยอ่ะ วันนี้โชคดีแล้วอิ่มบุญสุขใจแล้วแต่ท้องเราหิวนะ
อะไรบรรทัดทอง
<laughs> โอ้โหมันไกลไปไหมล่ะบรรทัด